iOS ยี่สิบหก ให้อะไรเราอัพเราเลิศไหมเดี๋ยวมาสรุปฟีเจอร์เลิศๆให้ฟัง อย่างแรกเลยก็คือหน้าตาที่เปลี่ยนไปเพราะเขามาพร้อมดีไซน์ใหม่ Liquid Glass เฮ้ยคือมันเจ๋งดีอะหรือถ้าใครไม่ชอบก็กลับไปที่ค่าเริ่มต้นได้เหมือนกัน มีจอ lock screen แบบ ทรีดี ขยับได้ ซึ่งเราว่าเป็นอีกฟีเจอร์ที่คนน่าจะชอบแล้วก็พูดถึงเยอะมากตอนนี้ จะเป็นรูปที่เราชอบหรือรูปศิลปินก็ได้เอามาตั้งแบบ ทรีดี อันเนี้ยก็เก๋นาฬิกาก็สามารถยืดขยายได้ ส่วนฟีเจอร์ของกล้องก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปอันนี้คือถูกใจสายคอนเทนต์เลยปกติจะกดเปลี่ยนกว่าจะเจอ หกสิบ เฟรม แต่อันเนี้ยคลิกเดียวก็คือเปลี่ยนได้เลย อีกฟีเจอร์ที่เลิศก็คือ Image Search สามารถแคปหรือว่าวงเฉพาะจุดทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้นอ๋อแล้วเขาก็มีแปลภาษาแบบเรียลไทม์แปลข้อความในแอปข้อความแสดงคำบรรยายที่แปลใน FaceTime Apple Intelligence ผู้ช่วยสารพัดประโยชน์แต่ว่าใช้ได้ตั้งแต่ iPhone สิบห้า Pro ขึ้นไป ในส่วนของรูปภาพเราว่าเขาแยกมาให้ใช้งานง่ายกว่าเดิมแอป Call ที่ปรับใหม่มีฟังก์ชัน Call Screening คือสามารถตรวจจับสแปมให้เลย นอกจากนี้ก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆอีกนะ เออแล้วเห็นว่าเขาสามารถใช้ AirPods เป็นรีโมทกล้องได้ด้วย ส่วนรุ่นที่ได้ไปต่อใน iOS ยี่สิบหก ก็ตามนี้เลยเป็นยังไงบ้างใครอัพแล้วชอบไหมลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ